จับเมื่อคืนนี้
เออฝนตก
คนจับอะไรนะ
กบ
ไรบ่
อยู่เป็นเช้าหนนะ
ตัวใหญ่บ่
บ่แล้วพอแจวสองเทื่อเนาะกินสองผัวเมีย
พอจะเอาไปให้อันอันอันนั้นคุณป้งเด้อ
อย่าเอาไปให้นะ แพงไว้กินเจ้า
คอย
ไหน
หนนะ
จะเอาไป
ใช้เถอะ
ซะก่อน
ขาย
มามากับไพ่
มอกบหลายๆแท้นี่
ก่อนก่อน
เดี๋ยวพอน้องแพทย์จบคลิปก่อน
จบแล้ว
จบแล้ว โอเคใช่ไหมพี่น้องเริ่มต่ออีก เริ่มต่อลวกมีอีก
โอ้ยสุกอยคอยไปแกล้นพี่ใกล้นะ
ว้าวละเอียดแล้ว
ให้เขาเอาเกียร์เห็ดขัวนะ
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวใช้บ่วงเนี่ยเตรียมบ่วงเตรียมบ่วงกินน้ำกัน
เรียกก่อนแล้วยานมันตกน้ำบ่ได้กิน
สามัคคีกันได้มือนี่นะ
มันเรียกว่าหมูน้ำมันจะที่ขึ้น
ได้เลยอ่ะ
บ่แล้ว
ย่านนักฮอดกระติก
ไปบ่ เอาลงมาใส่
ยาน ยานมันมีผู้ไปตัก
บ่ได้นะ
ใช่ของเราเราอ๋อเราย่านมันล้ม
แล้วข้างแค่นี้ยานมันล่มพร้อม
ผู้เอาไปจำด้วย
กันไว้ก่อนแล้ว
เอาไปจำจำรถกู
มันจะได้นั่งเนาะ
มันแดดช่องดูดินี่เออแถวนี้แถวนี้นะพอดีเลย
มาใจเทิดเป็นผู้ล่างบ่ฮะ
อืม
โอ้ยขักแท้ดิ
เย็นได้
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เอาเอาไอ้พอดมากวด
เอาพวกตัวนั้นก็ได้อยู่ไว้ก่อน
บอ
ตัวนั้นน่ะ
ว่าให้บอบอหามไปส่งป้าแต๋ว
แจหนึ่งรับบทขายปะซื้อเอาเลย
ถามรับผู้แล้ว
เนาะ
ใครอะ
ขายเตียง
เตรียม
โอ้ยมึงจะไปซื้อเอานะเอาใหม่เขาโลด
เราบ่อยากเอาไปขาย
เจ้าบ่เอาบ่
บอก
เอา
เป็นอะไรคือว่าบ่เอา
ยังใหม่จะมีอะไร
เจ้าบ่อยากได้บ่
ไปไป
ทำไมมีแล้วบ่อยากเอาตัวเก่านะ
เอานี่นี่คอยบ่สิมีที่มาทำ
เอาจมมาใส่ไปยัง
ไปได้ไหมนักไปนัก
เอาไปเอาค่ะ
เตียงเขาแตวเบยเบย
เอา
เบยเตียงเขาแตวบ่ฮะ
ไป
เบย
เอาอยู่นะ
เออ
ห้ามไปส่งเด้อจังหน่อยนี่
ใส่ขวดเต็เต็มขวดก็ได้แล้ว
ได้ไข่
ขวดก็มีเนาะบอกว่าใส่ขวด
ไข่ก็ให้รอหมอพดก่อน
เอา
ใช่
หมอพด
ให้มันเดือด
แล้วไข่ปรุงออกมาอย่างใช่มันจึงนัว
บ่บ่ให้มันเดือดให้มันเดือดแล้วก็เทลงในกระป๋องเลย
ให้มันเดือดก่อน
สลัดแท้
เป็นแซ่บเนี่ย
อย่าเป็นยังนะจะเจ็บตานี่ได้หวานคอยนี่นะเขาเอาหวานให้เจ้านี่นี่หวานแก่นี่
ไข่นะไข่เห็นยังไข่ บ่อยากกิน ไปยัง
มันว่าไปทั่วเนาะ
ประหยัดไว้กินมื้ออื่นบ่
พอรู้แพทย์
แม่น
ซื้อมาถ่ายมันชุกก่อน
คลิปนี้
ชอบ
คลิปนี้ถ่ายเอาทีมงานได้พี่น้องเพราะว่า
ไข่รถ
แล้วน้อยเขาเอาหวาน
ขอหน่อย
มุง
เห็ด
แม่
หลังคาเสร็จ
นะ
มาวางลง
ตอนนี้ก็ตอน
แก่
แกเลยแกเลยแกเลย
เที่ยง ทีมงานหิวข้าวพี่น้องเว้ยเพราะว่าบ่ได้ออกกิน
ใช่อีก
แกเสื่อมนี่
อันทง
ข้างนอกมื้อนี้
ใช่ฮั่นคอยว่า
มีนะ
เพราะว่ามุงหลังคาแล้วก็สิเทพื้นพี่น้องตอนนี้ก็รอแต่
โอ้ยคอยแกนี่ไทยนี้คอยว่าน่ะ
แกะอันนี้
เออ
แกะใส่ข้างนี่นะ
โหดดี
แห่ ทราย
นี่นี่ห้องมาไว้นี่แหละ
ซีมังมาพี่น้องเลย
เอา
แล้วแต่เจ้าเอา
ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่
แต่เฮ็ดช่วยกันแล้วมันสิแล้วแต่เจ้า
เพิ่นว่าจะมาเมื่อวานนี้ตอนค่ำประมาณสี่โมงว่าท่าน
เออก็เฮ็ดช่วยกันอยู่แต่ว่าแล้วแต่
ถึงคอยสิพันอันโดโดที่
ผ่านมา
อย่าพันได้บ่เลย
ตกมามือใหม่ตอนนี้
มันจะแข็งแฮง
เดี๋ยวเจ้าไปถิ่นเขาเลย
มันสิต่ำนะเนาะนี้ผมว่าต่ำนะ
ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆพี่น้องยังบ่เห็นมี
ฮะ ไว้ให้เบาเทิดบายลิ้นนะ
ยังบ่เห็นมานี่นะพี่น้องเอ้ย
มีอะไรแล้วสิบายเราว่าอีโดโดไอเทิด
นอนแหละอะไรเนี่ย
นอนไว้แล้วลูกกินขนมเราที
ถามดูเรากินยาเมื่อคืนเช้านี้
ให้เธอกินน้ำแหน่ขนมก็ดี
เดี๋ยวกินตัดกินนะ
แค่แต่จังมุนคราวเดียวอะนะ
ไวเลยคนไวเลย
เฮียนเกลือ
เป็นแห้งเนาะ
เดียวแล้ว
นี่เฮียนคอย
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
จามปะ
จามอาจจะมีคนถามหา
แต่
มีคนคิดฮอด
เจ้า
พอ
ไปถามเจ้าเลย เจ้าเกิดทันตอนมีไว้ไว้ห้าร้อยกีบเจ้าเคยซื้อบ่
อ่าขี่ก็จำบ่ได้ข่อยก็พันหนึ่ง
ไป
เจ้า
นี่เคย
ก็ซื้อเงินเวียงจันทน์ตะกี้ตามพักตีน
น่ะมันยังน้อยยังเด็กน้อย
เห็นบ่
ใหญ่เงินเวียง
ข่อย
จากสิทันอยู่บ่
จันทน์
นี่ทัน
ก็
ทันอะไรจ้ะ
ข่อยน่ะมีกาไก่รุ่นมีกาไก่
เพลงนักว่ะดิ
รุ่นมีรุ่นมีกาไก่
ก็ต้องเงินเวียงจันทน์
ตอนน่ะ รุ่นหาบเข้ากระป๋องย่าง
ก็เกิดทันรุ่นใช้ใบใช้ใบร้อยกีบข่อยหัน
ละทงมาขายอยู่เซนู
เออ
โอ้โหหลายเติบแต่เจ้าข่อยบ่ทันบ่เห็นเลย
เออเงินเวียงจันทน์เหรอ
ใบซาวกีบใบ
เพิ่นว่าว่าเพิ่นบ่เฒ่าได้เนี่ย
ห้าสิบกีบนี่ข่อยได้ใส่
พอแพทย์นะ
เออ
เบิ่งหัวคือขาวแล้วสะ
จัก
โอ้ได้ผมน่ะมันแบบ
ผมเป็นชีบ่
เอาไง
ผมเป็นชีซื่อๆแต่ว่าบ่บ่เห็นอันนี้ใบ
อะไร
บ่บ่
ร้อยกีบ
คันว่าผมขาวนี่เขาเอิ้นว่าเฒ่าได้เนาะ
ต้อง ค่อยก็ว่าว่าพ่อแพทย์นี่ ต้องทันล่ะทันกับแบบนั้นนะพ่อแพทย์แบบ
มันบ่
ท่วมกันหลายใบหั้นนะค่อยก็ยังทันท่วมกันหลายใบได้จึงใช้ได้น้อยบ่
บ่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 
สิบใบพูดจึงใช้ได้
บ่มีบ่มี
ค่อยทันอยู่
ใบเศร้ากีบนี่ซื้อขนมได้ได้ตอนข่อย
เพราะว่าข้อยเกิดมานี่ได้ใช้เงินไป 500มีใบ500 มาโดดเด้
นั่นนะ
ค่อยได้เชื่ออันนั้น
น้อยสุดแม่นใบ 500กีบ
ได้เอาใบร้อยซื้อกับแลมค่อยนะ
เนาะ ห้าร้อยเนาะ
อ่าบ่ใบบ่เอาใบร้อยเดียวนี่แหละ
จะอยากได้ไปห้าร้อยปะ
ร้อยเดียวก็พอแสดงว่าไอ้นั่นเท่าก็มูก็ยังว่าโฮมกันให้
อ่า
มันมันเป็นแบบใดใบนั่นน่ะ
มันห้าร้อย
เอาใบเขียวก็ใบเขียวไปใบพันนี่แหละ
ร้อยเดียวนะ
เนี่ย
ยางกระติ้ว
บ่บ่ทัน
สองบ่วงเศร้ากีบ
เอ่อรุ่นนั่นพุทธประตูเดียวนี้
รุ่นนั่นข่อยนะ
ปวด
บ่ธรรมดา
แต่ แต่ข้าวกี้นะถ้าพ่อเพิ่นจะเอาเงินเดือนมาปั่นกันนะสูงชุดน่ะมีฮอดไปห้าพันดิเงินเดือนหูละแสนตัวนี้เต็มกำใบพันกีบ
อืม
เราเอาเงินเดือนมาปั่นคนดิตอนนะตอนนี้ธรรมดาเลยใช้เงินตะกี้หลาย
เขาเติบแล้วพังว่าแต่ละคน
ให้ขึ้นว่าไปชื่อรถไทยพอน้องแพะ
อ่ะ
ชื่อรถไทยนั่นตัวในร้านนั้นนะพายเงินไปพันกี่ไปจนย่างยัก
อืม
อีแล้วตะกี้น่ะเพราะว่าสูงสุดมันฮอดห้าพันเด้เงินน่ะ
แม่นเนาะแม่นเนาะ
แม่นไทยเนาะสูงสุดฮอดแต่พันบาทเนาะ
แม่นเอาบัดฮอตแสน
ดูอันอเมริกาแห่งร้อยเดียวสูงสุด
บ่ว่าถึงประเทศเพิ่นพัฒนาแล้ว
เราเชื่อบอกเงินที่มีใบที่ไม่ค่าที่สุดในประเทศใด
ใบร้อยเดียวนั่นแล้วน้อง
เงิน
บ่บ่บ่ไปร้อยเดียวมันยัง
พ่อ
เงินยูโรบ่
นั่น บ่ยูโรกับบ่แมนใบหนึ่งนะสองแสนห้าหมื่นบาท ใบหนึ่งอะ
บ่มีว่าแบบนั้นกันไร
อ่า
มี
บ่เชื่อดอกค่อย
เจ้าคนหาเบิ่งรถบ่เชื่อมีประเทศหนึ่ง
ข่อยเคยเห็นใน
ใบเดียว
ชื่อ
อัน
มันใบหยังล่ะ
ว่าจะได้เบาลิ
ใบกือ
เงินยัง
มันใบเกลือแล้วนะ
ใน TikTok นั้น
เออเจ้าคนหาบนรถมันมี
ไม่คือ
ใบ
อยู่
ประเทศหนึ่ง
กึกปะ
ประเทศสหรัฐว่ามีใบ
ใบละห้าหกหมื่นก็มี
ล้านดอนมีบ่ตุ
ใบล้านดอนแฮะมันเงินสูงสุดก็คือใบร้อยในโลกอันนี้
ค่าเงิน บ่แม่นว่าจะเงินเอาค่าเงินประเทศเดียวมาตัดสินเนาะ
เบิ่งดูทำ
นี่
ทำให้เขาเบิ่งนั่น
โยมีเทียบใช้มีเงินใช้อันสูงทำ
ขนาดยูโรมันยังเงินยูโรยังสูงกว่าเหรียญแล้วไอ้บอสบัตรปอนด์แห่งสูงกว่า
สูงกว่าได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งปอนด์นั้นมันสี่สิบบาทพุ่น
บ่ว่าดอก
เนาะ
นี่ใช้บ่วงเด้บัดนี่
ทำที่ใส่
เงินเงินประเทศได้อะนะ
ประเทศ
เดบวง
ไอ้เทิด
อังกฤษ
ฮะ
บ่วงเด้
อืม
เงิน
นี่อยู่ถ้วยนี่พ่อลูกแพทย์
มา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 ค่อย
นี่นะโอ้ยเนาะเอา
เอามาได้ไหมไข่อ่ะ ไม่ใช่นะจะ
ไข่เด้
ไปนอนกอดไปนอนกอด
สองหน่วยสามหน่วย
อ๋อ
นอนกอดผัวอยู่ถึงให้กำลังใจหอมแก้มพูด
เอามาถอกลงก่อนได้พอน้องแผ่นถึงไข่ไข่นะท่านเอามาใส่นี่เห็นไอ้บอสเห็ดตอนนั้น
ว่ามันมันเดือดแต่ก็จัง
คิวที่แห่เด้
พับใส่แล้วก็ปรุงได้เลยทุก
เอาพอลูกแพทย์
พอมาใส่นี่เลย
ให้สามหน่วยพอ
น้ำทดก่อนจ้ะ
พอแล้วมันจะกินน้ำไข่
นี่มันเกิดไข่ออกเลยนี่ไข่นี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 ่
อยากเปิดแต่ห้ามพัวให้กันเบิ่ง
เอาพอลูกแพทย์
ฮะให้บริเอา
อ่าอย่าเตะไข่ค่อยมืดแหละ
มาทองนี่มาทองนี่ เอามาบ่เนี่ยอย่าพออย่าใช้มันสิติดกับมันนี่นะมันสินี่จะบ่เปื่อยนะ
เออ มันติดติดแล้วมันเป็นโง่นได้พอลูกแพทย์ได้
แต่มาทอกก็ลงข่อยสิถอกลงเลยรถนี่
ให้มันน้ำเดือดก่อน
มุงสังกะสีเสร็จ
เดือดแล้วมันเปื่อย
ได้ยิน
สิ้น
แล้ว
น้ำยังไม่
เรียบร้อย
ผลิตโทรศัพท์เป็นมาเบิ้งกูสิหักแล้วมึงตีนไม่สิโฮตีนแหวแหวน
เดือดที่ดีนะนี่นะ เอาเอาเดี๋ยวก่อนสิให้ FC เบิ่งก่อนเด้อเด้อเด้อพี่น้อง
อืม
ป๊าดตัวตั้งกล้องบัญชีกล้องข่อยลวกมี
อ่าก็ไปไปยางติ้วอยู่ที่ใดอีกแล้วนี่
ถ้าเอา FC ลงมีสุกินหน่อยอยู่
เสร็จแต่พอแพทย์
เออจะมาเช็ดใจก่อย
พอแพทย์ขอเช็ด
<laughs> อย่างติ้วนะ
มา
โอ้ยพอแพทย์เอ้ยปรุงมาเถิน
ทางนี้มา
หมอเบิ่งก่อน
โอ้ยมาตู้ขอเช็ดเสื้อๆหน่อย
ปรุงมาปรุงมา
นี่พี่น้องเลยอันนี้เครื่องปรุง
บ่ว่าดอกบ่ว่าดอก
ดูนี่นี่
เอาถ้าเอามาเช็ดจมูกเช็ดเสือนี่นี่ตัวคือนี่
โอ้
ป๊าดตัว
ย เจ้าน้ำแข็ง
บอกว่าเช็ดใจ
จนสิเต็ม
ไม่
ก็ได้
หม้อ
อยู่
สิบห่อ
สิจบคลิปแล้วได้ข่อย
เช็ดเสื้อ
ไม่ทันละ
ลวกมีเดี๋ยวนี้นะ
ใครจะขึ้นกันแล้ว
สิบห่อพี่น้องเลยโหกิน
มามาพอนะแพทย์
ห้าคน
มาถอกไว้
หกคนสามสบายเราจะกินน้ำ
ตั้งถ่าย เอาพอน้องแผดลวกนี่
ก็ก็ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
คลิปนี้พี่น้องเลย
มามามาถอกจ้านะ
บ่มีอย่างไร
โอเค โอเค เดี๋ยว
เอฟซีที่บอกเอาโจกกระโปงบ่ที่จริง
พัฒนาเลย
ฮะบ่ว่าดอก
มันบ่ทันเทพื้นแล้วเฮ้ย
มันอยู่ในชามเนาะ
พัฒนาเลย
อืมเบาดิเอาขึ้นก่อน
มันบ่สะอาดชื่อหรอวะบ่แม่น
เนี่ย
บ่บ่บ่สะอาดอยู่วางลงไป
สกปรกหรอก
เอาแล้วพักแข้งยังโอ้ย
แล้ว
เอ็
หัก
ให้ได้จังสิ
มนี้สิจับได้บัด
มือ
ฝนตกมาแบบนี้แล้วให้ได้จังสิพากันเปียก
มึงหมอได้บ่ดิ
เอาก็ออกไปแข่งแล้วขอยากเปียกบ่ยากเลยดูเว้ย
คาดบ่
ในเมื่ออัน
เอาเจ้าเคยกินบ่นี่
เป่ายิงชุบได้ตู้
มันเป็นผักคาด
ผักคาดก้านอิดเคยกินอยู่
คาดน้ำ
ไอ้เลิ
ผักไข่เด้เฮ้ย
ศจะไปขอเด้
ที่บอกมากิน เอาไว้เอาไปเอาไว้ไข่
ทีมงานจะพากินต้มมีมือนี่พี่น้องเลย
ตอบเลยปะ
เป็นอะไรจังบัวจากปากจากเว้าของมือนี่
เอฟที่ให้เพิ่นว่าน่ะ
นะ
บ่อยากปากหลายให้จะฟังเจ้าก็พอแล้ว
เอ้ยฮ้อนแท้นี่เห็นไหมนี่
อันนี้นะอ่ะพอน้องแพทย์
ฮ้อนแล้วแห้งขอบ
ปงก้อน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 ขึ้นห้องน่ะปงก้อนแล้วตั้งรักไหม
พอน้องแพทย์ พอน้องแพทย์
เฮ้ย
ไปตั้งซื้อให้ไอ้เถิดนี่บักบุญล่อ
โอเค
ไก่อีกสามตัว
ใช่นี่ได้
เอาทุบเลย
จำ
บักบุญรอดเลยถ้าก็เอิญบักบุญรอดแล้วมันคนซื้อเถิดเด้อเปลี่ยนซื้อใหม่แล้วบ่มีคนซื้อเถิดแล้วมีแต่บักบุญรอดอืม
จำเกลือหมู
เดี๋ยวสุดเป็นสุดเชนภาคปานว่าลูกเคยสุดไข่หน้าผากบ่เท่าเลยเนาะ
จำเกลือหมูพอน้ำเพชรเฮ็ด
คุณแพทย์สิเกลือหมูบ่เดี๋ยวนี้
อ่าน
หมู
หมูหมูเทิดหมูโอหมูบดนี่แหล้ว
หมูเทิด
หมูเถิดก็เรื่องของหมูเถิดแหละอันนี้นั่นอาย
ป๊อ ดโต
มันกินบ่เบิด
บุญรอดผัว
กิน
ว่า
คอยซื้อมีเรื่องบ่
เบิดอยู่วะนี่เอา
มาพริกดิบกับบ่มีซ้ำน่ะมานี่
ข่อยบอกให้เอาแล้ววานนี่ฮะ
บอกบอกคำไพ่บ้านนี่เนาะ
เออ ไอ้กำไพลืม
เอาลืม ออกมาออดพี่จังหูเมื่อ
แม่กัน
ขัดเนาะ อาหารน่ากินบ่
ข้าวเลยเพราะว่ามาซื้อขนมปี๊บเลยข้าว
แม่น่ะ
อีกอย่างที่อยู่ซื่อที่
เอาเอาผ้าไปซอแม่
ไปเพราะวันนี้พ่อน้องแม่กินเนาะ
อายไอ้บัด
ด้วย
จะฮู้บอกว่าอายบุญรอดแล้วนี่นะบ่แม่นไอายเถิด
พี่น้องเอ้ย เห็นไหมเธอจะกินเบิดนี่
เอาขา
ไปไปไปตั้งพุ่น
เอาขากล้องนี้
พี่พี่เบาดิหมุนกล้องเขานี่
ตำแล้วนะ จับแต่บ่เห็นโจมมีชื่ออะไร
เพื่อเอาความดีเด้
จับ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 
ป้าดโต
ซอยกันให้มันเบิด
ซอยกันกินบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย มีชิมห่อพลสองแล้วเนาะ
เฮาสแต็กกันแน่
โอ้ย มาสบายมา
เออเฮาสแต็กกันแน่
เอา
กินแล้ววะไปจังหวัดเตะ
เบาวัดเบาเทิดเบาคำไพ่
ตัวนั้นได้ค่ะ
สวยไปใบอันนี้เอา
เบาลิ
บ่บ่วงบ่ครบกันบ่ได้นี่คือว่าหลายอยู่
นี่
มาเถิดไปล่าง
เอามาก็ได้
ครบ
ถวยเนื้อ
แล้วก็ได้ก็ได้แล้วก็ได้แล้ว
เด็
ไอ้เธอได้แล้ว
ผู้อยู่เนาะ
โอเคได้ได้สิ
ใครบ่กินต้อนไข่ละเท้าไม่ค่อยเด้อ
โอ้ยมันมันบอกค่อยเป็นตอนนะครับเห็นไปเนี่ยมัน
อ่า
เด้อพอลูกแพทย์
มัน
ข่อยบ่กินตอนไข่มันดิบเด้
เย็นแล้วเด้
ได้ยินมาหลายคนเนาะ
อืม
นี่เด้
เอามาเถอะตักตักตัก
พี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินมีน้ำกัน
ไอ้เถิดคอยหิวเข่าวได้เฮ้ย
มีสามัคคี
มากันแม่
บอกคอยไปได้อยากกินหมี่คือเจ้า
สะบายไปชามห่อนะหิวข้าวอีกแล้วบ่ได้ดิ
มาพี่น้องมาเลย
ต้มไข่ที่กินได้ใบ
เทียบอสเอาถ้วยบ่ไฟผ้า
คอยบอกคอยอยากกินคั่วไข่
ผ่าค่ากะซ้ำดอก
กินไข่กินไข่ลายจนนายจะเป็นไข่เลย
ไฟผ่า ค่ากระซ้ำว่ะต้นมันลากมาแต่งสร้างหน่วยปลาย
จังได้หลายเนาะ
เดี๋ยวหน่อยจะลายบ่จัก
มาเด้อพี่น้อง FC กินมี
เฮ้ย เบิ่งดูแมงมีนะเข้าเจาะ
มันเหลวบ่ได้
มามา
เมื่อบาดจะน่ะเบิ่ง
อ่านไม่ไปไม่กินนะ
แซ่บบ่มีฮะ
บอก
ช่วยกับมี
คอยสิไปใส่ขี้ยาให้บ่ให้แมงมีเจาะ
จอแล้วนะ มึง
บ่
เริ่มเป็น
ถือผ้าถือมีดมาเจาะเลยนะ
บ่วัด
ฮะ
ย่องค่อยแน่
อ้าวเต้าแหดลงแทบแห้ง
เอ้ย
เก่งจังเลย
เชื่อหน้าต้องให้พอแพทย์
คอยใส่แมงมีคอยเอ้ยบ่แม่น
อืม
พอน้องแผลเฮ็ดกูยังบ่
คอยใส่ ให้แมงมีตาย
ต้องเฮ็ดกินแค่
พอน้องแผลเฮ็ดคือฮ้อนเท่าบ่
ฮอดมาจะกินเย็นๆเนอะมาจะกินร้อนๆเนาะ
ต่อไปนี่ก็สิ
เย็นก่อนเนาะ
ได้กินปะ
บ่ได้กินฝีมือน้องตาดำแน่เนาะ
กินเลย
ฝีมือน้องพ่อแผลก็พอแล้วตาดำ
ตามสบายคอยอยากสูบยา
ว้าพอน้องแผลเบิ่งแน่
ไอ้ มื้อหน้าซื้อโต๊ะให้ก็ตั้งให้คอยแบบนี้เด้อ
มันคนหมดตัวเลย
มาอย่างนั้นน่ะ
เป็นตอนเป็นตอนอยู่นี่มันบ่ถูกกันนะบ่นี่
คอยจะเอาไว้นั่งนี่แบบนี้ไอ้พอน้องแพทย์
เฮ้ย
ซื้อให้คอยนี่เด้อตั้งแบบนี้คอยสิมานั่ง
โอ้ตั้งแบบนั้นนี่เตียงยังไง
อืม บอกคอยอยากนั่งตั้งแบบนี้
นอนก็ได้เตียงเนาะ
มากินมี่นี่กินมะมี่นี่
กินเลย
กินเลยแล้วขึ้นไปสามห่อแล้วบ่ เพิ่นกินสามห่อได้พี่น้องเอ้ย
สามห่อแล้วบ่เพิ่น
แม่นผู้เดียวเอาเบาลีเนาะ
ลืมต้มเพื่อไอ้คำไพ่คิดว่าไอ้คำไพ่กินหน่อยจริงๆต้องห้าคนเนาะ
เจ้าเจ้ามาให้ควายกาไปหาขอเอาในมันอื่นเขานะเขาให้
หาหาห่อสิเบิ่งสิได้น่ะ
ต้มอีกได้คำไพ่กระบอกอิ่มนะ
แม่นแม่นต้มอีกก็ได้น้ำนะข้างนี้ไฟบไดหมด
เนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วเสียยังพอน้องแผดมันนอนพักผ่อนบ่
รอแห่ใช่แล้ว
อืมแล้วแปลงอันนี้ก่อน
แปลง
เดี๋ยวได้ต้นต้น
แหกขอบไว้ หึอืม
ต้นพอ
มื้อนี้บ่เพิ่นสิมาเนาะเอาพอแผดดีกว่ามื้ออื่น
เออพวกนี้กินกี่กระเดือนเออ
ให้พ่อแพทย์โทรนำ
มาเด้อ FC พี่น้องป้องปายเบิดสุขู่สุคนกินต้มมีสามัคคีร่วมกันถ้วยไผถ้วยมัน
กินกี่กระเดือน
บัดเถอะ
กินกี่กระเดือนนะ
มื้อนี้พี่น้อง
เบิดบ่บ่
ไอ้ว่าเรากินกี่กระเดือน
หันหน้าใช้ไผใช้มันมื้อนี้
เซ็ต
สิเบิ่งชื่อได้เนี่ย
ไอ้ว่าเรากินกี่กระเดือน
ไอ้กำไพ่กินเบิดตัวนะ
สิเบิ่งก่อนได้เนี่ย
อ่าไอ้กบกินกี่กระเดือนแล้ววันนี้เออไอ้กบอ่ะไอ้เขาไอ้แมนกินกี่กระเดือนนะ
คำบ่เบิดข่อยว่ากินมื้อแลงนะ อ่า ว่าชมแท้นี่
ฮ้อนแท้นี่เอาพัดลมมาเปิดหน่อยเถิด
อืมไฟผ้ายังบ่เผาเออ
ป๊า ดโธ่ พากันนั่งปีนข้างใช้ไฟใช้มันบ่ปากบ่หยังมันนี่พี่น้อง
ว่า ว่าจะกินฮ้อนๆจักบาทประเจนไว้ครับเบาไป
คือสบายแค่ดอกเราล้างมือสูบยาคือ
บักเทิดกับพ่อน้องแพทย์สลับโต้เด้อบดีนะบักเทิดไปเป็นไปเป็นพ่อน้องแพทย์และพ่อน้องแพทย์ไปเป็นบักเทิดเฮ้ยให้แม่น้องแพทย์งงงง
ให้แม่น้องแผ่นงง
ให้แม่น้องแพทย์งง
อืม
ไอ้เทิดเริ่มง่วงแล้วตอนนี้
มันห้อนเย็นก่อนเนาะ
แม่น
งงอีกแล้ววันนี้อ้าวอายนี่ไปสลับกันกับม้าฮีมาสีดำดำๆตายแล้ว
จะบอกให้เราหลาย
ฮีมาดำเอ้ย ฮีมาดำ
เลขจะออกแล้วนี่เลขจะออก
บ่แมน
อย่าไปเว่าแล้ว
นี่บุคคลจะรับเห็น
ฮีมาดำมาเลยมาขาวหักฮีดำเมื่อย
แนวมันแล้วนะของธรรมชาตินะ
เอ้ย
อ๋อพอบัดนี้ไปกินจังหน่อย
อิ่มบ่ไผบ่อิ่ม
แล้วไปได้เป็นมาตัวผู้เนาะเซิงมาตัวแม่
ข่อยสิลวกให้อีกนี่
พอแล้ว
นะ
ไอ้ไพ่ดีใจเลยทั้งนั้นพอแผ่ไปร่วมให้
รอหายรอให้มันเย็นก่อน ยังไม่ได้กิน
ตักไปช่วยด้วยเลย
ยังไม่ได้กินได้รอให้มันเย็นกินห้อนบ่ได้ มันลวกปาก
ใน
ตักเนาะ
ในที่สุดก็ได้ห่มนั่งเนาะ
แล้วก็ได้
จะไปต้นมาว่าจะกินกองก้น
คนมา
มันจะมันกลมด่างเกลือมาแน่
คนมากกับบ่เปียกได้เนาะ
พักก่อนคนกินอิ่มก่อนยังเกลือ
เบื่อย
ให้จะเกลือมาก่อนคน
นั่งเฉยคนมากกันเนาะ
หมามันก็หิวคือกันแล้วเนาะ
หิวคือกันอยู่หาก
อืม
แม่นแม่นเอาไป
ให้เจ้าของกินก่อน
อ่ะอันนี้มาเลยแฮ่ๆๆอยากกินอยู่ทางล่างบ่ให้มันกิน
เกลือมันน้ำเนาะ
เอ้ย
เคยใบสอน
ให้อ้ายกินอิ่มก่อนแล้วจังให้เพิ่นกินน้ำหลัง
เอา
โบราณเพิ่นเล่า
ว้าว
กินน้ำเย็นดีกว่า
เรือมาก่อนคนนั่นมันกินสมองเบิดเอาล่ะ
แม่นบ่บ่เถิด
เออ
โอ้
เฮาผู้เฮ็ดเวียกต้องกินก่อนมันแหละ
ใจเด้อชวนน้องแพทย์
เลย
อิ่มยันพอลูกแพทย์บัดนี้
กินอิ่มแล้วจะให้พ่อน้องแพรล้างถ้วยว่าบัดนี้นะ
เอ้ยใบแล้ว
เบื่อ
บ่ได้ไหวแล้ว
เราดูอยู่แล้วเอ้ยใบนะ
เอาบาดนีพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจละลายพี่น้อง
เจ้าแล้วล้าง
ผักกะเพราจี้แกมเราแล้วมันแสบอีหลี
เนาะ ขอบคุณขอบคุณทางแม่วันเออแม่นั้นที่ดีละลายคือมีให้ตกเนาะพี่น้องเนาะมีแห้งบาดนี้ขอตัวก่อน
อืม
เห็นเขาอยู่เทียงหน้าเขาบอกเครียดนะ
สบายดี
ขอบใจเด้อพ่อลูกแพทย์
เขาสูบยา
โดย
อย่าไปก้องก้นที่คอยได้ไม่หนักไอ้นี่
เก่งจังเลย โว้ยเจ้ามานั่งมัน
กระติกคือว่ามาตั้งที่แบบว่า
มัน
มาเนี่ย
ไว้นั่งเลย
มีมานั่งบ่ โอเคฉัน
ก็ลูกแพทย์อยากให้เสิร์ฟต่อหน้าเพิ่นเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ ไม่ได้กินนี่
ถ้าเพิ่นต้องมีว่าเพิ่นเว้านะคอยคอยสิบ่กินก่อนได้นี่นะมันก็จะให้เพิ่นไปซะเอ้า
แม่น ให้เพิ่นให้เพิ่น
เดี๋ยวมา
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควร
สมสุดยอดเลย
คนกับคน
พี่น้องเลย
บ่น้ำตักหลายแล้วบัดนี้
ก็โจกินมาก่อนคลิปนี้ก็บ่มีหยัง
สมมาให้
เหลือ
หลายพี่น้อง
เจ้านะ
กินเบิดบัดนี้
มีแต่ถ่ายเอาทีมงาน
กินน้ำ
ลองเบิ่งดู
ต้มมีกินพี่น้องเลยเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเลย
คลิปนี้ก็สิได้จบซ้ำนี้แล้วพี่น้องเลย อิ่มแล้วกินต้มมีคลิปหน้าจะพบพ่อกันเด้อ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปในผู้แลรอแห่ทรายปูนที่มั่งมาเนี่ยเทพื้นแล้วก็
เอาปะเอาจอมแซ่บเนาะ
ยอด
ถ้าว่ามามื้อนี้เนาะถ้าว่ามาค่ำก็ทางบ่าวกับไพ่ก็สิขออนุญาตบ่ได้เทพี่น้องเลยถ้าว่ามาหาโมงหกโมงมันมืดก็สิ
ไอ้ต้มมาแซ่บ
ยกโป้แล้วแถมก้อยให้อีก
ให้แต่ทางทีมงาน
อืม
เพิ่นสิจัดการเทกะสุดแล้วเพราะว่ายามมันค่ำทางไกลพี่น้องเลย
อ้าวกูสิเมื่อไหวแท้
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมาเทื่อได้พี่น้องเนาะทางรถแห่รถทรายกะโอเคพี่น้องว่าหลายอย่าห่าง
จัดจัดบ่เถอะ คนเบิด
บ่ต้องเว้าไล่ยายห่าง
สำหรับที่นี่สบายดี
สิไปกะเพราไปสาบ่ต้องเว้าไล่ยายห่างดอกนาคันมึงบ่ได้หากู โตน้องก็มีซ้ำที่อายเห็น
โอ้ย มันบ่แซ่บนะนี่
คงบ่เป็นคนที่อายฝัน
เรียบร้อย
บ่ได้ดีเมื่อสุอันสุอยังน้องกะคนคือการ
หาวิธีให้ไอ้ใบนอนเด้อ
บ่แม่นเทวดา
เอ้ยใบ
หรือนางพามาแต่สายน้องคิดว่าเหตุผ
แล้วแล้วผู้แพทย์ได้ผล
เอ้ย
ล
เสียงพระดังหึ่งๆ
ใบ
ใส่กับคนหลายใจบ่ได้
เลย พ้นมาบ่
ก็เลยเว้ากับหัวใจ
เสียงพระดังหึ่งเลยสิมาส่งอยู่บ่ว่าพวก
ว่าสร้างหัวมัน
ทรายพวกหินน่ะ
มันเจ็บพอเจ็บพอเจ็บพอซื้อซื้อบ่อยากเว้ากับคนหลายใจเว้ยพอน้องแม่นว่า
อ้าวโถ่
<laughs> เอาเป็นว่ากันสิไปทางใดก็ไปบ่ต้องมาแก่โตอีหยังอืมอืม
มันเจ็บคอเจ็บคอบ่
มันเหยียบปากกันแล้วมันฮ้อน
เลยหักเฮากะห้างเลยบ่ต้องเสียเวลาดอกอายอ่ามันเฮาให้คานพังแหละ
เอามอบมันเป็นหน้าที่สาวใบบัดนี้
ได้ได้ได้คอยไปล่างได้
ล้างถ้วยได้บ่
ได้
โอเค ให้มาชิป
มากเศร้าคอยแทบให้เจ้า
โอเค
หลักทองเด้อเลยคือออกเด้อเลขไม้ไง
รักสองบ่
เลย
โอเค
ฮึม
ตัวไปเรื่อย
เออไปได้ตัวแฮ่
เอาไปแล้วก็ถือกินแบบนั้น
เอาโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็กินมีกิน อันนี้บ่มีอย่างหลายพี่น้องเนาะ
แซ่บบ่
จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณขอบคุณทางแม่นันสิริเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซื้อมีให้ต้มให้ลวก
กินให้หมดเลย
โอเคพี่น้อง
กินให้หมดเงียงกินให้หมดเลย
ลาบงัวกิน
สบายดีและสวัสดี
กินให้หมดเลย